เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาอ่านการ์ตูนนะครับ เราจะมาเล่นเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน หรือว่าโซโลแลนด์นะครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมนะครับ จะเข้ามาสุ่มของเทพให้ทุกคนดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง เก็บรับของเราไปก่อนเลยนะครับ เข้ามานะครับเคลียร์ไป เคลียร์ไปยาวๆนะครับ ยาวๆยาวๆศึกสังเวียนนี่นะครับ ชื่อกิจกรรมว่า งานเลี้ยงนักสู้นะครับ มันคือกิจกรรมผานเงินดีๆนี่เองนะครับ ทุกคนมันคือกิจกรรมผานเงินผานทองนะครับ ไอ้บ้าของผมยิ่งราชาเกลืออยู่นะครับ ถ้าเราเติมนะครับ ครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้ gift set นะครับ เราก็เติมไปก่อนเลยนะครับอันดับแรก เติมไป ยี่สิบเก้า บาทก่อนนะครับ เบาๆเบาๆไปก่อน อ่า เรากดเติมไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มก่อนประมาณสัก น่าจะสิบกล่องอ่ะ ผมเอาสิบกล่องไปก่อนแล้วกัน เรากดรับนะครับ เพิ่มนี่ครับ ให้ทุกคนซื้อตรงนี้นะครับ ไอ้หกสิบเพชรนะครับ ใบมังกรสิบใบนะครับ แล้วก็เราก็จะได้พลุ limited นะครับ หรือว่าบรรทัดฉลองนะครับ ให้เรามาเปิดนะครับนะครับ ของเทพ อือหือถ้าได้ขึ้นมาหมวกเทพสมุทรทุกคนเราอย่าไปรอช้านะครับ เรากดซื้อไปเลยนะครับ สิบอันหกร้อยเพชรไปหกร้อยเพชรเออผมซื้อไปแล้วนะครับทุกคนหกร้อยเพชรอือก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกิจกรรมของมันก่อนนะครับ นี่ครับมันบอกว่าถ้าใช้จ่ายครบ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ก็จะติดอันดับหนึ่งก็จะได้วงแหวนอัศนีสถานฟ้าขั้นสูงนะครับ แต่เป็นวงแหวน limited นะครับ ทุกคน โอ้โห อย่างเท่แล้วก็ได้เกาะสำนักถังไว้อัพด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ได้ไอหีบอสูรนะครับ ไว้อัพขึ้นดาวขึ้นดาวไอวงแหวนของเรานะครับนี่ครับ เรามาดูกิจกรรมที่สองนะครับ รางวัลผีมันอย่างนี้อ๋อรางวัลฝึกพิเศษนะครับ เราดูนะครับ รางวัลฝึกฝึกพิเศษนะครับ กิจกรรมนี้มันให้มาแค่สามวันเองนะครับ ทุกคนนะครับ สูงสุดคือหกร้อยเจ็ดสิบแสดงว่าวันหนึ่งเราต้องทำให้ได้สองร้อยเอ่อ สองร้อย ยี่สิบขึ้นนะทุกคนยี่สิบห้าขึ้นได้ยิ่งดีเลย เราก็จะได้มาเนี่ยครับเกาะสำนักถังสองอันนะครับ ยังไงผมก็ต้องได้มานะครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับ เรามาดูนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะได้นะครับ เรามาดูตรงกิจกรรมสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเติมเงินนะครับ เราจะได้มาตั้งสิบนะครับ มันเติมได้แค่สามครั้งนะครับ แต่ละวันเราจะเติมได้ครั้งหนึ่งเราก็จะได้มาสิบนะครับ แล้วก็ไปเทพสมุทรนะครับ เทพสมุทรเราต้องเข้าวันละสามครั้งนะครับ นะครับ ก็จะครบเก้าครั้งพอดีเราเข้าแดนเทพ พวกกิจกรรมอะไรต่างๆ มันได้หมดเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ของรางวัลสุดเจ๋งนะครับ ทุกคนดูดิ อื้อหือ หายากสุดๆไปเลยลูกเพี้ย อื้อหือ คูณสอง ได้มาสองอันดูดีทุกคน ฮ่า ต้องจัดแล้วละ ต้องจัดแล้วละ อ่ะ เรามาเปิดกันเลยนะครับ เราจะไปเสียเวลานะครับ เราจะไปเสีย เราจะไปเสียเวลา ซื้อดิครับ ซื้อไปอีก อือหือ ร้อยสามสิบกว่าเพชร อือหือ อะไรกันครับเนี่ย อันดับแรกนะครับ เราจะมาเปิดก่อนแล้วครับ อือหือ ได้กล่องอะไรก็ไม่รู้ อือหือ ดูดีทุกคน โอ้โห หมดไปสามอันยังไม่ออก เดี๋ยวนะ ใจเย็นครับ ใจเย็น เออ ขอผมทำใจก่อนนะครับ อือหือ สามอันไม่ออก ไป ต่อไปยาวๆ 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 โอ้โห ไอ้นี่ ผมจะเป็นราชาเกลือจริงๆเปล่าวะเนี่ยทุกคน ดูดิ โอ้โห ไม่เห็นใจกันเลย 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 อะไรกันครับเนี่ย <coughs> โอ้โห หมดไปสิบสี่อันไม่ออกนะครับ ทุกคนว่าผมควรเปิดต่อหรือว่าพอแค่นี้ อ้อ อือหือ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับทุกคน ขอดูก่อน เราจะเติมเซตไหนดี หรือว่าเราจะเติมเซตแปดร้อยดีนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ผมควรเปิดต่อ หรือว่าพอแค่นี้นะครับ ทุกคนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าผมยังไงผมก็ราชาเกลืออยู่แล้วทุกคน ของผมเนี่ยโคตรเกลือผมบอกเลย ไม่ ไม่มีอะไรเกลือสุดๆอ่ะ คนอื่นเขาได้กันเยอะแยะเยอะแยะ ไอเรานี่เปิดทีละสองสามพัน หมดไปสองสามพัน ไม่ได้ อ้อ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับตัวเองเลย อะไรเนี่ย ทุกคนคิดว่ายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หากทุกคนบอกว่าเอ้ยเปิดต่อให้ดูหน่อยพี่สัก สิบกล่องยี่สิบกล่อง เดี๋ยวผมจะเปย์นะครับแล้วก็เปิดให้ทุกคนดูอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ